สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีโอกาสได้ถอดประกอบหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้านะครับ นี่เขาเรียกว่าหัวเกียร์นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการถอดนะครับ สำหรับ ชิ้นส่วน ภายในหัวเกียร์นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะเพื่อน นี่ครับมีเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมี เฟืองขับ เฟืองตาม จะมีลูกปืน ด้วยนะครับ ก็จะมีแหวน เป็นล็อก แล้วก็มี เรือน หัวเกียร์นะครับ สำหรับ เครื่องมือที่ใช้ในการถอดก็ มี หลักๆแล้วก็จะมีอยู่2อย่างนะเพื่อน มีคีมกำและหุบแล้วก็ประแจเบอร์10นะครับเพื่อน ส่วนคีมถ่างนี้ ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอามาโชว์เฉยๆนะครับ เดี๋ยวขอรีวิวเครื่องมือหน่อยครับใช้งานดีนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ ในโซนภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับเพื่อน ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านปริญญา ค้าไม้นะครับ ก่อนถึงโรงเรียนภูดึงวิทยาคมนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับเพื่อนๆ วิธีการถอดนะครับเพื่อนๆใช้คีมกำและหุบนะครับไม่ใช่ คีมทางนะครับ กำและหุบ ก็ถอด ปินล็อกออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับถอดออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับเพื่อนๆ มาเห็น นี่ครับเพื่อน กำนะครับเพื่อน ส่วนปินล็อกตัวเล็กนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องถอดก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องถอด แล้วก็จับประแจเบอร์10นะครับเพื่อนๆคลาย น็อตออกนะเพื่อน ถ้าภาษาทางการเขาเรียกว่าสกรูนะครับ เอาบ้านๆเราครับ ถ้าไม่ถอด สกรู หรือน็อตตัวนี้ออก บางครั้งมันอาจจะติดนะเพื่อนๆ สำหรับวิธีการถอดก็ เดี๋ยวลืมเครื่องมือพิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ขอนไม้นะครับ เอาอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆแต่อย่าเอาเป็นเหล็กนะครับเอาเป็นขอนไม้นะครับเพื่อนๆก็ให้กระแทกออกนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำให้ดูเลย กระแทกออก นี่ก็ นี่ ออกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ส่วนตัวนี้ ก็ เคาะออกเหมือนกันครับ นี่ครับออกแล้ว แต่ในบางครั้งนะเพื่อน มันอาจจะติด มันอาจจะฝืดนะเพื่อน ถ้ามันฝืดมันหรือมันอะไรก็ให้หา เครื่องมือพิเศษนะเพื่อน เคาะออกนะครับ เอาอะไรก็ได้ครับเพื่อนส่งออก มันก็จะมีเท่านี้ ส่วนคลิปการประกอบนี่เดี๋ยว เอาไว้เป็นคลิปหน้าดีไหมมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะลงยากครับ เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหลังดีกว่านะคลิปประกอบ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง มองหาวิธีการถอด หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้านะครับส่วนคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ